ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายบุญพาเที่ยว by วัยรุ่น วันนี้พาทุกท่านไปชม พระอุโบสถดอกบัวกลางน้ำ ที่วัดสันติวนาราม พุทธอุทยาน วัดป่าดงไร่ ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี วัดนี้ตั้งอยู่ใกล้กับแหล่งมรดกโลก ชุมชนบ้านเชียง พระอุโบสถดอกบัวกลางน้ำ สีขาว แห่งเดียวในประเทศไทย ที่ตั้งอยู่โดดเด่น มีสะพานทางเดินเชื่อมไปยังพระอุโบสถ พระอุโบสถดอกบัว มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 19 เมตร สูง 19 เมตร ประกอบด้วยดอกบัว 24 กลีบ และมีพญานาคคู่อยู่ด้านหน้า ภายในวิจิตรการตาด้วยภาพวาดฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวพุทธประวัติ วัดสันติวนาราม มีพื้นที่ประมาณ 1,350 ไร่ มีถนนลาดยางเข้าถึงตัววัด วัดนี้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2544 โดยนำรูปแบบพระอุโบสถมาจากประเทศอินเดีย ภายในวัดมีความร่มรื่น สงบ สวยงาม ท่านสามารถเดินทางไปทำบุญกันได้ และทางวัดยังมีการจัดกิจกรรม ปฏิบัติธรรม กิจกรรม ค่ายคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรม อบรมนักเรียนอีกด้วย